สังคมสนุกคิด
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ กับรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้สนุกๆเกี่ยวกับสังคม วัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมายนะคะ มาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวของเราในสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่าอยู่รอบตัวน้องๆ เยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในยางลบ ในพื้นรองเท้า ในรองเท้าแตะตามขอบประตู โอ้โหเรียกได้ว่าอยู่ทุกที่จริงๆนะคะ น้องๆ พอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร สิ่งนั้นนะคะก็คือยางนั่นเองค่ะ น้องๆ อยากรู้กันไหมว่ากว่าจะมาเป็นยางให้เราใช้กัน กว่าจะมาเป็นสิ่งของต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นผ่านอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้พี่วิวเก็บมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลย
อย่าเพิ่งไปไหน มาลับสมองประลองความรู้กันก่อน รู้หรือเปล่าว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยาง จะเป็นถุงมือทางการแพทย์ หรือจะเป็นสายพานลำเลียงของ ยางเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่ จะเป็นสมัยเจ้าพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือในสมัยเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย
น้องๆ รู้กันไหมคะว่ายางที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทำมาจากยางของต้นไม้นะคะ ก็คือต้นยางพารานั่นเองค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะคะ ยางพาราเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวอเมริกาใต้เนี่ยนะชนพื้นเมืองเขารู้จักกันมาเป็นพันๆปีแล้วค่ะ แต่ว่าชาวยุโรปเนี่ยเพิ่งจะมารู้จักแค่ 100-200 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะคะคือตอนแรกเนี่ยมันมีชาวสเปนคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเอนันกอเตสนะคะ เขาเดินทางไปที่บริเวณรัฐเม็กซิโกปัจจุบันค่ะ แล้วก็ไปเจอกับชนเผ่ามายันนะคะ ตอนนั้นน่ะเขาเห็นว่าชนเผ่ามายันกำลังเตะลูกบอลลูกหนึ่งอยู่นะ ซึ่งลูกบอลเนี้ยทำจากน้ำของยางพาราค่ะ ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติก็คือเวลาที่มันแห้งแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะแข็งแล้วมันก็จะยืดหยุ่นในตัวเองค่ะ เขาก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะ ก็เลยไปศึกษาวิธีการใช้งานค่ะ แล้วก็นำสิ่งนี้กลับไปที่ยุโรปนะคะ พอยางพาราเนี่ยเข้าไปที่ยุโรปนะคะ บอกเลยว่าคนยุโรปตื่นเต้นกันมากค่ะ นักประดิษฐ์ก็พยายามประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่จากยางพาราเต็มเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในปี 1770 ค่ะ ก็มีคุณโจเซฟพริสลีย์เนี่ยนะคะ เขาเอายางพาราไปผลิตมาเป็นยางลบที่สามารถลบดินสอได้นั่นเองค่ะแล้วก็ต่อมานะคะในปี 1839 ค่ะ มีคนสำคัญอีกคนนึงนะคะ ก็คือคุณชาลส์กูดเยียร์นั่นเองค่ะ เขาเอากำมะถันไปผสมกับน้ำยางพารานะคะ แล้วก็เผาด้วยความร้อนสูงค่ะ ขึ้นไปจนกระทั่งอุณหภูมิประมาณ 150 องศานะคะ มันทำให้ยางเนี่ยเปลี่ยนคุณสมบัติค่ะ กลายเป็นยางที่แข็งแรงแล้วก็คงทนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นยางรถยนต์นั่นเองค่ะ จนกระทั่งในปี 1875 นะคะ ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่อังกฤษมีอาณานิคมอยู่หลายต่อหลายที่ค่ะ ก็มีคนสำคัญคนหนึ่งนะคะ ก็คือคุณเฮนรี่วิกแฮมค่ะ เขาตัดสินใจเอายางพารานะคะ ไปปลูกตามอาณานิคมอังกฤษที่ต่างๆค่ะ โดยเฉพาะในสิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียนะคะทำให้แถวนั้นน่ะเริ่มรู้จักยางพาราค่ะ แล้วก็มีคนสำคัญอีกคนนึงนะคะ ก็คือคุณเฮนรี่ริดลีย์ค่ะ เขาเป็นผู้อำนวยการศูนย์พฤกษศาสตร์ของทางแถบนี้นะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยยางพาราเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะ ก็เลยสนับสนุนให้บริเวณแถบนี้เนี่ยนะคะ ปลูกยางพาราในฐานะพืชเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ตอนนี้ยางพาราก็มาอยู่ใกล้ประเทศไทยของเราเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังนำเข้ามาไม่ได้ค่ะ จนกระทั่งมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าพระยารัศดานุประดิษฐ์หรือว่าคอซิมบี้ณระนองนะคะ ท่านเนี่ยไปดูงานที่มาเลเซียค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเป็นพืชที่ดีมากเป็นพืชเศรษฐกิจนะ อยากจะนำเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะคะแต่บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลอังกฤษที่ปกครองอยู่เขาไม่ให้นะคะ ดังนั้นท่านก็เลยเหมือนต้องรอไปก่อนค่ะ จนกระทั่งในระยะเวลาต่อมานะคะ ก็มีอีกท่านหนึ่งเนี่ยเดินทางไปที่อินโดนีเซียนะ แล้วก็ไปดูงานสุดท้ายก็ได้ต้นกล้ายางพารากลับมาปลูกนะคะทำให้ท่านเจ้าพระยารัศดานุประดิษฐ์หรือว่าคอซิมบี้ณระนองเนี่ยตัดสินใจว่าเราจะต้องส่งเสริมการปลูกยางพาราในฐานะพืชเศรษฐกิจที่ประเทศไทยค่ะท่านก็ส่งเสริมไปส่งเสริมมานะคะ สุดท้ายท่านก็เลยกลายเป็นบิดาแห่งยางพาราไทยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าต้นยางพาราต้นแรกต้นนั้นนะคะ ปัจจุบันก็ยังอยู่ค่ะที่อำเภอกันตรังจังหวัดตรังนะคะ แล้วหลังจากนั้นยางพาราก็แพร่กระจายในประเทศไทยมากมายค่ะ เพราะว่ามีการส่งเสริมให้ข้าราชการเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการปลูกยางนะคะ รวมถึงมีการส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยหันมาปลูกยางในฐานะพืชเศรษฐกิจค่ะ ดังนั้นปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าโอ้โหทางภาคใต้ของไทยเราเนี่ยปลูกยางพารามากมายเลยนะคะ รวมถึงบางโซนในภาคอีสานเนี่ยก็ยังมีการปลูกยางพาราอีกค่ะและบอกเลยว่าเรื่องราวของยางพาราเนี่ยจากอเมริกาใต้ที่แสนไกลนะคะ เดินทางมาจนกระทั่งกลายมาเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเป็นการเดินทางที่ไกลมากจริงๆนะคะ และยางพาราเนี่ยนะคะ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเอามาใช้ประโยชน์หลากหลายทางมากๆค่ะน้องๆ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ทางไหนบ้างเดี๋ยวพี่วิวเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปดูกันก่อนค่ะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะพาเราไปเที่ยวไหนกันแน่นะคะ ไปกันเลย
มีดอกไม้เยอะด้วย จริง <laughs> พี่แชมป์พี่แชมป์ ดูตรงนั้นสิเขากำลังตัดต้นไม้กันอยู่หรือเปล่าคะ
เอ พี่ว่าไม่น่าจะใช่นะ ไม่เห็นมีเลื่อยเลย
งั้นหนูว่าเขากำลังทาสีต้นไม้แน่ๆเลยนะคะ
พี่ว่า เดากันอยู่อย่างเงี้ย น่าจะไม่รู้เรื่อง เราไปถามเขากันเลยดีไหม
ดีค่ะไปไป
ไปกันเลย
พี่แชมป์พี่แชมป์นี่ไงสี
ใช่เหรอ พี่เขาอยู่งั้นไปกันเร็วๆไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อฮานิค่ะ
ผมชื่อแชมป์ครับ
พี่ชื่อวินีค่ะ นักวิชาการศูนย์วิจัยยางฉะเชิงเทราการยางแห่งประเทศไทยนะคะ
อันนี้พี่กำลังตัดต้นไม้อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ พี่กำลังกรีดยางอยู่ค่ะ
กรีดยางที่ต้นไม้ต้นนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ต้นยางพาราเป็นต้นไม้มหัศจรรย์นะคะ
พี่นีอธิบายให้พวกเราฟังว่าต้นไม้สูงๆที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือต้นยางพาราที่เราจะเอาน้ำยางของมันไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
และเพื่อให้ได้น้ำยางในปริมาณที่ต้องการ พี่นีก็จะต้องกรีดต้นยางแบบนี้เลย หลังจากกรีดเสร็จก็จะทิ้งระยะไว้ให้น้ำยางไหลออกมา น้ำยางไหลเต็มเลยอ่ะ
โอ้โห พี่แชมป์ดูสิคะ น้ำยางซึมออกมาจากรอยกรีดจริงด้วย ในถ้วยมีเยอะแยะเลย แล้วน้ำยางพวกนี้เก็บเสร็จแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อเหรอคะ
เราจะขายเป็นรูปน้ำยางสดก็ได้ หรือว่าเราจะแปรรูปเป็นยางก้อนถ้วยตัวนี้ ชาวสวนไม่ขายลักษณะนี้ก็จะขายเป็นยางแผ่น
ยางแผ่นทำยังไงเหรอคะ หนูขอไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูค่ะ
พอมาถึงจุดทำยางแผ่น พี่นีก็เริ่มต้น ขั้นตอนแรก ด้วยการกรองเศษไม้และสิ่งสกปรกออกจากน้ำยาง หลังจากกรองเสร็จเรียบร้อย ก็นำน้ำยางที่ได้ มาเทใส่ภาชนะสำหรับทำยางแผ่น หรือที่เรียกกันว่าตะกง
น้องฮานิดูนี่สิ เห็นน้ำใสๆอันนี้ไหม
เทใส่ไปทั่วๆเลยค่ะ
มันก็คือน้ำเปล่าและน้ำกรดที่พี่นีเติมลงไปเพื่อช่วยให้ยางจับตัวกันเป็นแผ่นยังไงล่ะ
ฟองนี้เป็นฟองอากาศถ้าเป็นในยางแผ่นเขาจะเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับแผ่น เดี๋ยวเราก็จะมีการกวาดฟองอากาศออก
พี่ครับ ถ้าเราเอาฟองอากาศออกแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับ
เราต้องพักไว้ประมาณ 30-45 นาทีค่ะ
พอครบ 45 นาที พวกเราก็มาดูยางที่ทำทิ้งไว้กัน โห
เหมือนเต้าหู้เลยอ่ะ
พี่ว่ามันเหมือนสลามมากกว่านะ
ดูสิคะพี่แชมป์ยางจัดตัวกันเป็นแผ่นจริงๆด้วย ทั้งนุ่มทั้งเหนียวเริ่มดูเหมือนยางที่เรารู้จักในชีวิตประจำวันแล้วค่ะ แล้วพอได้เป็นแผ่นแบบนี้พี่นีก็จะนำยางมาเทออกจากตะกง แล้วก็เอาไปนวดให้เป็นแผ่นบางลง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วทำยังไงต่อเหรอคะ
เรายกยางไปรีดค่ะ ไปรีดเข้าเครื่องรีดลื่นค่ะ
เจ้าเครื่องที่พี่นีพามาดูอันนี้ก็คือเครื่องรีดยาง ซึ่งมีด้วยกันสองแบบเครื่องรีดลื่นและเครื่องรีดดอก
ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
โดยเรารีดก็เพื่อไล่น้ำออกจากแผ่นยาง ทำให้แผ่นยางแห้งเร็วขึ้น และการที่แผ่นยางบางลง ก็จะทำให้แผ่นยางคายน้ำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ดึงไว้ด้วย
ทำไมต้องทำให้เขาเป็นลายแบบนี้ด้วยเหรอคะ
อันนี้เพิ่มพื้นที่การคายน้ำของแผ่นยางนะคะ
หลังจากรีดยางเสร็จแล้วพี่นีก็จะนำแผ่นยางไปล้างน้ำให้สะอาดล้างเสร็จก็จะเอาไปตากในที่ร่มผึ่งเอาไว้ประมาณ1วันเพื่อให้แผ่นยางแห้งสะเด็ดน้ำก่อนที่จะนำไปเข้าโรงลมควันยางต่ออีกประมาณ5วันในขั้นตอนนี้ยางจะเริ่มแห้งสนิทและไม่มีความชื้น อีกทั้งแผ่นยางก็จะไม่มีเชื้อราด้วยเมื่อลมควันเสร็จแล้วเราก็สามารถนำแผ่นยางที่ได้มาแพ็คเพื่อรอจำหน่ายได้เลย
ดึง โอเค
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ายางจากต้นไม้เนี่ยจะเอามาทำเป็นยางเหนียวๆได้แบบนี้
ต้นยางพาราถึงได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ยังไงล่ะแถมไม่ว่าจะมองไปทางไหนอ่ะก็มียางอยู่ในชีวิตประจำวันเราทั้งนั้นเลยนะ
จริงด้วยค่ะยางผูกผมหนูก็เป็นยางดูสิคะเส้นด้ายยางยืดที่แขนเสื้อของหนูก็เป็นยางนะคะ
พี่ว่าตอนเนี้ยพี่เริ่มหิวแล้วงั้นเราไปกินข้าวกันดีไหม
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
อย่างที่พี่วิวบอกน้องๆไปนะคะ ว่าเราเนี่ยใช้ยางพาราในหลายต่อหลายด้านด้วยกันค่ะน้องๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าเราใช้ยางพาราทำอะไรบ้าง เรามาดูที่ด้านแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือด้านการคมนาคมค่ะ เราใช้ยางพาราในการคมนาคมทางไหนบ้างนะ บอกเลยว่าใช้ทั้งทางบกแล้วก็ทางอากาศนะคะ เพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่ายางก็คือยางนะคะ เราเอายางพาราเนี่ยมาทำเป็นยางรถยนต์ ยางรถจักรยานยนต์ ยางเครื่องบิน รวมไปถึงยางจักรยาน โอ้โหเรียกได้ว่าใช้ทั้งยางนอกแล้วก็ยางในเลยค่ะ ซึ่งส่วนผสมที่เราใช้นำมาทำยางเนี่ยนะคะ ก็คือน้ำยางพาราธรรมชาติค่ะนำมาผสมกับสิ่งต่างๆนะคะทำให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ และยางพวกนี้นี่แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่ประเทศเรานะคะ หรือว่าประเทศอื่นๆที่มีการปลูกยางพาราเนี่ยทำออกมาแล้วก็ทำเป็นสินค้าส่งออก ซึ่งเป็นแบบว่าสิ่งที่ทำกำไรได้ดีมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราใช้น้ำยางพารามากจริงๆเลยก็คือยางยืดแล้วก็ยางรัดผมค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเราใช้ยางยืดในเสื้อผ้าต่างๆเต็มไปหมดเลยนะ เพื่อให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะคะ ก็คือแบบว่าเวลาที่เราใส่กางเกงแล้วกางเกงมันยืดๆได้นั่นแหละค่ะ มันมียางยืดอยู่ข้างในนะคะน้องๆ ส่วนยางรัดผมหรือว่ายางรัดถุงแกงเนี่ยอันนี้เราก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือถุงมือยางนั่นเองค่ะ ซึ่งเราใช้ถุงมือยางทั้งในด้านการแพทย์นะคะ ระหว่างที่ใช้ตรวจโรค ระหว่างผ่าตัด รวมไปถึงถุงมือยางอเนกประสงค์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆ เช่น ระหว่างที่เราล้างจานหรือว่าทำความสะอาดบ้านเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกัดมือก็เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะที่เราจะใช้ยางกันเยอะมากๆเลยก็คือรองเท้าของเรานี่แหละค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติของยางเนี่ยมันเหมาะค่ะน้องๆ ลองนึกสภาพนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะนึกถึงยางแบบทั้งคู่ก็คือรองเท้าแตะถูกต้องไหมคะ แต่คุณสมบัติของยางที่ได้ใช้เต็มๆจริงๆเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในรองเท้ากีฬาค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นกีฬาเนี่ยนะเราต้องการการยืดหยุ่นที่ดี เราต้องการการรับน้ำหนักรับแรงกระแทกนะคะ ซึ่งจะมีวัสดุอะไรที่เหมาะไปกว่ายางอีกค่ะ เพราะว่าความยืดหยุ่นของยางนะคะ ที่สำคัญค่ะมันไม่ได้แค่ยืดหยุ่นอย่างเดียวนะ มันยังช่วยในการยึดเกาะกับพื้นด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราหงายรองเท้าของเราขึ้นมาดูด้านล่างส่วนมากก็มักจะเป็นยางทั้งนั้นแหละค่ะ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนะคะน้องๆ ซึ่งในการออกกำลังกายเนี่ยนะ นอกจากรองเท้าออกกำลังกายนะคะ มันยังมีอุปกรณ์ออกกำลังกายอีกหลายต่อหลายชนิดเลยค่ะ ที่ใช้ยางนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้คุณสมบัติความยืดหยุ่นของยางนี่แหละในการช่วยน้องๆเคยเห็นไหมคะที่มันเป็นแผ่นยางธรรมชาติอะที่เอาไว้ยืดแบบว่าออกกำลังกายออกกล้ามเนื้ออะไรต่างๆ ที่เขาแบบว่าเอาไว้ครอบเท้าแล้วดึงๆอะไรอย่างนี้นะคะ รวมถึงพวกที่ไปตามฟิตเนสแล้วดึงนู่นดึงนี่ก็เป็นยางทั้งนั้นค่ะน้องๆ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของยางในด้านทั้งรองเท้าแล้วก็ทั้งด้านการออกกำลังกายนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะที่เราจะใช้ประโยชน์จากยางได้แบบโอ้โหเยอะเลยก็คือพวกสายพานลำเลียงต่างๆค่ะส่วนมากนะคะสายพานลำเลียงพวกนี้ก็จะอยู่ในอุตสาหกรรมค่ะก็คือถ้าเราไปดูในโรงงานอุตสาหกรรมนะเราจะเห็นว่าเขาจะมีสายพานลำเลียงผลิตอะไรมาแทนที่จะให้คนเนี่ยยกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเขาก็ใช้สายพานเนี่ยค่อยๆส่งต่อกันส่งต่อกันไปตามเครื่องจักรนะคะน้องๆอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปโรงงานค่ะแต่ว่าถ้าจะให้นึกภาพชัดๆนะให้นึกภาพเวลาที่ไปสนามบินนะคะแล้วมันมีสายพานลำเลียงกระเป๋าเวลาที่เราไปเช็คอินนะคะหรือว่าให้ไปนึกภาพเวลาที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมันมีสายพานตรงที่เคาน์เตอร์นะคะก็นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าสายพานลำเลียงเนาะซึ่งสิ่งพวกนี้นะคะก็ทำจากยางเช่นเดียวกันค่ะ แต่จะเป็นยางที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะคือเขาจะผสมให้มันมีความแข็งแรงเป็นพิเศษแต่มันต้องมีความลื่นค่ะเพื่อที่ว่าเวลาที่ลำเลียงอะไรต่างๆนะคะมันจะได้ลำเลียงไปสะดวกนั่นเองค่ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น้องๆอาจจะนึกไม่ถึงค่ะว่ามียางผสมอยู่ด้วยนะคะก็คือพื้นถนนที่เราใช้กันอยู่นี่แหละค่ะปกติแล้วเราจะคุ้นว่าพื้นถนนเนี่ยราดยางมะตอยใช่ไหมคะแต่ถ้าพื้นถนนไหนเนี่ยราดยางมะตอยแล้วผสมยางพาราลงไปด้วยนะคะบอกเลยว่ามันจะทำให้พื้นถนนเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทนทานยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นนี่ก็เป็นประโยชน์ของยางพาราอีกข้อนะคะ นี่ยังไม่นับนะคะว่าเราเนี่ยใช้ประโยชน์จากยางได้อีกหลายต่อหลายด้านเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นยางฟองน้ำนะหรือว่าแผ่นยางที่ไว้ปูพื้นเนี่ยเคยได้ยินกันไหมกระเบื้องยางนะคะนอกจากนี้เวลาที่เราใช้สายไฟเนี่ยเพื่อไม่ให้เราโดนไฟดูดเนี่ยนะคะเราก็ควรจะมีเปลือกหุ้มสายไฟอันนั้นก็ทำจากยางเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่ายางเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะถ้าสมมติว่าน้องๆลองมองไปรอบตัวตอนนี้นะคะน้องๆอาจจะเห็นอะไรที่ผลิตจากยางเต็มไปหมดเลยก็ได้ค่ะไหนลองมองไปดูซิแต่วันนี้นะคะน่าเสียดายมากๆค่ะที่เวลาของรายการเราเนี่ยหมดลงแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในสัปดาห์หน้าพี่วิวก็ยังมีเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าน้องๆฟังเช่นเคยนะคะแต่ว่าตอนนี้ใครที่คิดจะกดปิดรายการอย่าเพิ่งปิดค่ะเพราะว่าเรายังมีคำถามท้ายรายการเช่นเคยนะคะซึ่งถ้าใครตอบได้รีบเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของสังคมสนุกคิดเลยค่ะ พี่วิวเนี่ยจะมีของรางวัลน่ารักน่ารักมาแจกเช่นเคยนะคะก็คือนี่เลยแน่น่ารักใช่ไหมล่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เวลาทบทวนความรู้กันแล้วครับทุกคน ตั้งใจฟังกันแบบนี้ต้องรู้แล้วใช่ไหมว่า ข้อใดต่อไปนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยาง จะเป็นถุงมือทางการแพทย์ หรือจะเป็นสายพานลำเลียงของนะ ใช่แล้วครับ ถูกทั้งสองข้อเลย ไม่ว่าจะเป็นถุงมือทางการแพทย์ หรือว่าสายพานลำเลียง ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยาง สังเกตดีๆ รอบตัวเรามีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยางเต็มไปหมดเลย มาถึงข้อที่รอคอยกันแล้วนะครับ ยางเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่ จะเป็นสมัยเจ้าพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือในสมัยเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ส่งคำตอบมาที่ Facebook Fanpage ของรายการสังคมสนุกคิด คำตอบที่โดนใจ และได้รับคัดเลือก 3 คำตอบแรก ก็จะได้รับสเปรย์แอลกอฮอล์สังคมสนุกคิดไปเลยนะครับ